สวัสดีครับ ผมก้อง สมเกียรติ จันทราก็ สำหรับในงานแถลงข่าวในวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับวันแถลงข่าวในวันนี้ก็จะเป็นวันเริ่มขายบัตรครับแล้วก็ในสนามช้างบุรีรัมย์ในปีนี้ก็จะมีจันทราสแตนด้วยใครที่ไปเชียร์ผมที่บุรีรัมย์ก็อยากให้ไปเชียร์กันที่จันทราสแตนกันเยอะๆครับสำหรับตัวผมในสนามในโฮมเรสในปีนี้ก็เราเตรียมตัวมาค่อนข้างเยอะครับเราทำการบ้านมาก็ค่อนข้างพอสมควรเพราะว่าเราก็มีข้อผิดพลาดจากในปีที่แล้วถึงแม้เราจะจบในโพเดียมก็จริงแต่เราก็ยังมีข้อผิดพลาดที่ยังต้องมาแก้ไขในปีนี้แล้วก็ยังต้องเจออะไรใหม่ๆอีกไม่ว่าจะเป็นทั้งยางเฟรมใหม่แล้วก็ ค่อนข้างใหม่ในหลายๆอย่างแต่เราก็เตรียมตัวมาค่อนข้างพร้อมในเดือนตุลานี้เราก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานมาอย่างเต็มที่ครับเราก็อยากได้ที่หนึ่งครับผมอยากได้ที่หนึ่งแน่นอนอยู่แล้วแต่ก็อยากให้พี่น้องไป ไปเป็นกำลังใจเชียร์กันเยอะๆครับไปกดดันผมเยอะๆดูกันว่าในในสุดสัปดาห์นั้นผมจะได้ตำแหน่งที่อะไรแต่ก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่ครับสำหรับในปีนี้ในสนามช้างบุรีรัมย์ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นี้ก็ฝาก จันทราสแตนไว้ในใจพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนด้วยนะครับอยากให้ไปเป็นกำลังใจ เชียร์กันเยอะในจันทราสแตนครับแล้วก็ท่านใดที่ขับรถ Honda อยู่หรือมีกุญแจ Honda อยู่ก็จะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อบัตรของจันทราสแตนอยากให้มาเชียร์กันเยอะๆครับที่สนามช้างบุรีรัมย์